ในที่สุดก็พังกำแพงมิติสำเร็จจนได้
โลกมนุษย์ก็จะปะปนเข้ากับต่างมิติ
แล้วทุกอย่างก็จะปั่นป่วนไปหมด จนเป็นโลกอันแสนสกปรกอย่างที่พวกเราเผ่าบันขี้ไก่อาร์คปรารถนายังไงล่ะจ๊ะ
บลึ้นบลึ้นบลึ้นชื่อฉันคือเอนจินสปีดอลพวกเราเอนจินมีคู่หูที่พึ่งพาได้อยู่ด้วย นั่นก็คือ กระบวนการเอนจิน GO-ออนเจอร์ The Movie โดโดโด
อัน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 
สรุปก็คือวิ่งเข้าใส่บาโดมากันเลยบัสออน
อันอันได้เสมอเลยเรน
บุยบุย
รีบสู้เข้าไว้นะเบอาล
เต็มที่อยู่แล้วล่ะซากิบุยบุย
บรือบรือ
ฟ้าเริ่มแยกแล้วล่ะน่าตื่นเต้นจังเลยนะบาวก้า
บรือบรือฮันโตะก็น่าตื่นเต้นจริงๆแหละ
เร่งเครื่องเต็มที่เลยกันพัด
กังกังกังอย่าให้พลาดเปล่าล่ะคุณเป้
ดังดัง
เร่งเต็มที่เลยสปีดอล
โอ้ได้เลยโซสุเกะ ดาวดาวดาว ไม่ยอมให้ไก่อาร์คทำเรื่องเร็วๆได้สำเร็จเด็ดขาด
สัตว์ประหลาดรีไซเคิลออกโรงอีกครั้ง สัตว์ประหลาดเต็มเลย
ฮะ
เรตเตอร์
เจทรัส
โกออนวิงมาแล้ว
เรียบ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 
เตอร์
ดับเบิลเวล
ทุกคนรวมพลังเป็นหนึ่งเดียวเลย
จี ไน Formation เอนจินรวมร่าง เอนจินโอ จี ไน Tune up
Go on
น่ารำคาญจริง
ขอสักทีเถอะ
รอยแยกของมิติกว้างขึ้นเรื่อยๆแล้ว
อะไรเนี่ย พวกแต่งตัวย้อนยุคนั่นน่ะ
ไม่รู้สิ
ยังไงก็ตามตอนนี้แหละเป็นโอกาสแล้วลุยเลย
จี ไน
โกออน
ขอหนีก่อนนะ
แล้วพวกนายเลยช่วยได้เยอะแต่ว่าพวกนายเป็น
ระวังตัวไว้นะโซสุเกะเจ้าพวกนี้ท่าทางแปลกๆอยู่นะ
เอ๊ะ ไม่เป็นไรใช่ไหมสปีโด
วางบัสออนลงนะ
เอาคืนมานะ
เป็นไงบ้างซึคิโนวะ
อืมแบบนี้ถ้าทางจะพอไหวชิชิโนชิน
เรซึทกะ
หยุดนะ อย่าแตะคู่หูสปีดอลของฉันนะ เฮ้ย โอ้ เออ เออ
คนที่อ่อนแอ ไม่สมควรจับต้องเอนจินหรอก
ว่าไงนะ
นี่พวกนาย เป็นใครมาจากไหนกันแน่เนี่ย
พวกเราถูกเรียกว่ากลุ่มโฮโนโอ
ใช่กลุ่มโฮโนโอเท่ใช่ไหมล่ะ
พวกเรามาจากดินแดน อันสุดแสนห่างไกล
เดี๋ยวสิพวกนาย
เร็ว เราเผ่าใจอันจะคอยเปิดรอยแยกต่างมิติไว้ให้
เจ้าพวกนั้นอยู่ในอีกฝั่งที่เป็นต่างมิติ
ทุกคนนะระวังตัวกันด้วยนะ
ไม่จริง เออ เออ เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหน ไม่ใช่ต่างมิติงั้นเหรอ หรือว่า ย้อนเวลาอย่างนั้นเหรอ เย้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โซสุเกะดูซี่ดูซี่เป็นไงน่ารักใช่ไหมล่ะ
ซากิ เธอเอาของพวกนี้มาจากไหนกันเนี่ยฮะ
เรน
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้
ไม่หยุด
เรื่องอะไรจะหยุด ซาสุเกะ
เออ หน่อยจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
อืมไปไป เจ้านี่ฝีมือดีนี่ มาประลองกับข้าสิ
นี่เป็นสมัยเอโดะสินะน่าจะสักราวปีหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหรือใกล้ๆนี่แหละ
พวกเราไม่เห็นจะรู้เรื่องเลย นี่คือซามูไรเวิลด์ต่างหากล่ะ
สรุปว่า ซามูไรเวิลด์นี่คือ
เป็นโลกที่ไม่ว่าใครก็ต้อง ต่อสู้ฆ่าฟันกัน
อย่างนี้เองเหรอนี่มันโลกอะไรกันเนี่ยนี่นะ วิ่งดิวิ่ง
แล้ว
คนอื่นๆไปอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
หนีก่อนเถอะนะ
เรียบร้อย
เฮ้ย
ขอบคุณมากนะ ที่ให้ซ่อนตัว
พวกนาย คงไม่มาไล่ฟันพวกเราหรอกนะ
ในโลกนี้ ทุกคนต่างก็ต้องขัดเกลาตนเองเพื่อเฟ้นหาความแข็งแกร่ง
แต่เป็นเพราะเจ้าหญิงมารเลยกล้าต้องมาสู้กันเอง
พวกที่หลบหนีจากเจ้าหญิงมารเช่นพวกเราน่ะ มีเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ไม่ได้รู้ว่าคนสวยอย่างคุณเนี่ยจะต้องมาเศร้าใจแบบนี้ แต่ว่าเมื่อพวกเรามาที่นี่กันแล้ว
อีกแล้วเหรอ
ไม่มีใครแตะต้องคุณได้แม้แต่ปลายก้อยดังนั้น
ทุกคนหนีเร็ว
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย เฮ้ย
เหม็นจริงๆนี่มันกลิ่นแห่งความโกรธแค้นสินะไรเคน
ไม่หรอกโคคุมารุนี่เป็นความกลัวกับความเศร้าต่างหาก
ย่า เฮ้ย
ฮะ เฮ้ย
เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ แต่พวกนั้นคิดแต่เรื่องต่อสู้เท่านั้นเอง
เพราะเราได้ลบจิตใจส่วนอื่นไปหมดแล้ว
ลบจิตใจส่วนอื่นอย่างนั้นเหรอ
อะไรกันเนี่ย เพื่อให้คนเราแข็งแกร่งขึ้นจิตใจมันไม่จำเป็นหรอก เฮ้ยออกมา
โอ้ย
เฮ้ยศัตรูของพวกเราคือกลุ่มโฮโนโอ พวกนายนั่นหลบไปเลย
เฮ้ย
อ๋อ
เอาล่ะหนีกันเถอะ
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ย
แย่งเอนจินแคสไปแต่กลับช่วยพวกเราเอาไว้ เธอน่ะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนเลวกันแน่
เรื่องนั้นจะยังไงก็ช่างมาเถอะนะ รีบกลับไปยังมิติของเจ้าซะ
ว่าไงนะ
ซาสึเกะ
ที่คนพวกนี้อยู่ที่นี่เป็นความผิดของพวกเรานะ
เพราะงั้นถึงยอมช่วยหนหนึ่งไง ไม่มีครั้งต่อไปแล้ว
พวกนายตามใจตัวเองแบบนี้ได้ยังไงกันรีบคืนสปีดอลแคสมาสิ
เอนจินเหล่านั้น พวกเราจะใช้เอง
ใครจะไปยอมกันเล่า นั่นเป็น คู่หูคนสำคัญของฉันเลยนะ
คู่หูเหรอ
ใช่แล้ว พวกเราเนี่ย เป็นมิตรแห่งความถูกต้องที่ต่อสู้ร่วมกับคู่หูเอนจินไงเล่า โอ้
ซาสึเกะไม่มีหรอกความถูกต้องเลย สิ่งที่จำเป็นสำหรับโลกนี้คือ ความแข็งแกร่งเท่านั้น
อะไรนะ
เย้
ฮัตโต
คุณเป้
ไรเคนโกคุมารุ
ระวังนะเจ้าพวกนี้หมายตาเอนจินอยู่นะ
ว่าไงนะ
ส่งเอนจินที่พวกแกมีมาซะดีๆ เฮ้ย แค่ตัวก็พอแล้ว เรสติกะ จะลองพลังนี้อย่างนั้นเหรอ
จะยอมให้เอนจิน ตกอยู่ในมือเจ้าพวกนี้เกินกว่านี้ไม่ได้แล้ว ถ้าไม่มีเอนจินโซแคสมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกมีสิ เอนจินโซก็คือพวกเราไงล่ะ เติมวิญญาณเอนจิน ฮะ
ร่างกายนี้มันไม่ไหวจริงๆด้วย
ไม่ไหวแล้วนี่
โอ้ย
รีบเอาไปถวายกันเถอะ
หยุดนะพวกแก โถ่ย
ขอรายงานครับ
องค์หญิงมารผู้งดงามที่สุดในโลกนี้กลุ่มโฮโนโอปรากฏตัวออกมาอีกแล้วครับ
แต่ร่างเอนจินใหม่ของเจ้าพวกนั้นเราชิงมาเรียบร้อยแล้ว องค์หญิงมารผู้งดงามที่สุดในโลกนี้กรุณาดูได้เลยครับ
กลุ่มโฮโนโอ ยังคิดใช้ของแบบนี้ต่อต้านเราอีกอย่างนั้นเหรอเนี่ย
เจ้าพวกนั้นมีคนเพิ่มขึ้นด้วยคาดว่าอีกไม่นานคงมาโจมตีปราสาทครับ
เมื่อถึงตอนนั้น ขอแรงหน่อยได้ไหม แขกผู้มาเยือน
ครับ ไม่นึกเลยว่าเอนจินโซนจะอยู่ในร่างมนุษย์
นี่แล้วแคสของพวกนายล่ะ หนวกหูนะ
พวกเราเนี่ย เป็นเอนจินเร่ร่อนที่เดินทางข้ามมิติน่ะ
และหวังเพียงต้องการแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้น
เส้นทางสู่ความแข็งแกร่งของพวกเจ้าองค์หญิงมารผู้นี้รู้จักดี
จริงเหรอ
อุตส่าห์มีร่างที่แข็งแกร่งแล้วทั้งที แต่จิตใจโกรธและยินดีนั่นแหละที่เป็นสิ่งขัดขวาง หากทิ้งจิตใจนั่นไปซะก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นได้ แต่ว่า ร่างที่แข็งแกร่งนี้เราขอเอาไปใช้ละนะ
จากนั้นมาองค์หญิงมารก็ทำให้โลกนี้มีแต่การต่อสู้ ร้องไห้ทำไมกัน
ก็ร่างของตัวเอง ต้องถูกขโมยไปแบบเนี้ย มันจะทรมานแค่ไหนกันนะ
พวกเจ้าล่ะไม่ทรมานบ้างเลยเหรอ ที่จิตใจกับร่างกายอยู่แยกกัน
ถึงจะทรมานก็ตามขอแค่มีคู่หูอยู่ด้วยก็ทนได้
คู่หู ไข่ม้วน ลองกินดูสิ
พวกเราเป็นเอนจินนะ กินไม่ได้หรอก
ไข่เองก็อุดมไปด้วยเหล็ก แล้วแร่ธาตุที่สำคัญต่อเอนจินนะ อ้าว
อืม ฮะ อร่อยนี่
ก็เพราะมัน ทำมาจากไข่สดเลยนี่
ไหน อืม อร่อย
ต้องกินให้อิ่มท้องเข้าเอาไว้นะ พรุ่งนี้ก็ไปลุยปราสาทองค์หญิงมารกันเลย
ฮะ
อืม คิดสู้กับองค์หญิงมารงั้นเหรอ
ขนาดพวกเราที่เป็นเอนจินยังสู้ไม่ไหวเลยนะ
เอนจินสปีดอนเป็นคู่หูของฉัน ถ้าคู่หูร้องไห้ ฉันก็ร้องไห้ด้วย ถ้าคู่หูหัวเราะ ฉันก็หัวเราะ เพราะงั้นถึงต้องไปไง พอจัดการองค์หญิงมารได้ก็จะเอาแคสของพวกนายมาคืนให้นะ แบบนั้นแล้ว ทุกคนในมิติเนี่ยก็ต้องอยู่กันอย่างมีความสุขแน่
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
ถ้าไม่ทำแบบนี้ พอกลับไปโลกมนุษย์ มันก็หลับไม่สนิทหรอก ก็บอกแล้วนี่ ว่าพวกเราเป็นมิตรแห่งความถูกต้อง
พวกเราไม่ใช่ความถูกต้องหรอก ที่นี่ไม่มีหรอกความถูกต้อง
มีสิ อยู่ที่นี่ไง
มาก็จนได้นะ
แคสของพวกรัสทกะอยู่ที่ไหน
ไอ้ของแบบนั้นไม่มีหรอกแก
ไม่เก่งอย่างที่ลือกันเลยนี่
โกออนเจอร์
ผู้นาย
รู้จักกันอย่างนั้นเหรอเจ้าพวกนี้สาบานว่าจะภักดีกับองค์หญิงมาแล้ว
ถูกต้องแล้ว